สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆใน Channel YouTube ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวหนูจะพามาดูพร้อมฝนเลย กับคันนี้นะคะ Toyota Vigo ลูกค้าเข้ามาติดตั้งในส่วนของกันชนท้ายรุ่น BL-002 แบรนด์ Outclass นะคะ ราคาตัวนี้ 6,500 บาท ไม่รวมกับตัวหัวบอล2ชั้นนะคะ หัวบอล2ชั้นตัวนี้พี่ซื้อเพิ่มนะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ มอง detail ไม่ค่อยเห็นเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดไฟให้นะคะ ตัวนี้ราคา 6,500 บาทได้อะไรไปบ้างค่ะ กันชนท้ายสไตล์โอบข้างเลยแบรนด์ Outclass นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED เป็นไฟถอย built-in มาในตัวเลยนะคะ หัวบอล2ชั้นไม่รวมนะคะ ตัวนี้พี่ซื้อได้มีโปรจัดแยกอยู่ 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มีแป้นเหยียบขึ้นลงนะคะ สามารถเหยียบขึ้นลงได้สะดวกโดยไม่ต้องเปิดฝาท้ายนะคะ พร้อมห่วงแดงปะหรือต้องซื้อเพิ่ม
แถมห่วงแดงให้
ตัวนี้แถมห่วงแดงให้ในราคา 6,500 บาทนะคะ แล้วก็มีไฟ2ป้ายต่อเข้ากับไฟหรี่ใช้งานได้จริงนะคะ มีช่องเว้าเซ็นเซอร์ให้กรณีรถพี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังเรา built-in เซ็นเซอร์ให้ไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะ ดู detail ใกล้ๆนิดนึงตัวนี้เป็นงานโอบข้างนะคะโอบกระชับรับตัวรถตรงรุ่นเป๊ะๆเลยค่ะ ตัวงานทำสีดำเงาหรือว่าดำระเบิดนั่นเองแบรนด์ Outclass นะคะ ตัวนี้สวยงาม สามารถใช้งานลากได้จริงด้วยนะคะ ลากได้ประมาณ 2 ตันค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะ ขายึดมาตรฐาน 6 มิลค่ะ แล้วก็ตัวงานหนา 4 มิลนะคะ detail ใกล้ๆประมาณนี้ตัวนี้เป็นงาน laser cut ทั้งชิ้นเลยนะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็ detail ฟังก์ชันถือว่าครบเลย ถ้าพี่เพิ่มหัวบอลไปนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เน้นลากเน้นสวยเฉยๆนะคะ อยากได้แบบบิวไฟในตัวแบบนี้ก็จัดตรงนี้ได้เลยสำหรับ BL-002 ราคา 6,500 บาทนะคะ ครบเซตแบบนี้ไม่รวมหัวบอล2ชั้นนะคะ หัวบอล2ชั้นจัดโปรอยู่ซื้อแยกได้เลย 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ